สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่า ขอความสุขมีแก่เจ้าผู้ที่เข้ามารับชม ครับผม สวัสดีครับ ช่างกร สุภกร ไลฟ์สไตล์นะครับเนาะ ทักทายพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ผมมานะครับเนาะ กะสินำความรู้นะครับ เกี่ยวกับการถักสร้อยนะครับ ถักสร้อยเชือกเทียนนะครับ เส้นเล็กเส้นน้อยเส้นย่อยๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ และท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมหรือว่ากำลังมาศึกษานะครับ ศิลปะหัตถกรรมงานถักเชือกนะครับ มื้อนี้นะครับ ก่อนนะครับ ไล่นี่ ผมจะมาสอนนะครับ การถักรังดุมนะครับ รังดุมตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่กระดุมนะครับ ปลดล็อกใส่คอเขาเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ เห็นบ่ เวลาเขาใส่ปุ๊บ ก็สิมาใส่จังซี่นะครับ สิล็อก ปลดเข้าปลดออกได้คือกระดุมเสื้อเขาเนี่ยนะครับ ผมช่างกรกะสิมาพาท่านผู้ชมได้เฮ็ดนะครับ นี่ครับเนาะ ก็นะครับ เริ่มเฮ็ดกันได้เลยเนาะ บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างปานใดครับ พี่น้องนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับ นี่คือถักขึ้นกับตัวเลย ถักแล้วก็ถักสายยาวมาเลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นแบบสั้นนะครับ ลักษณะนะครับ การเฮาจะถักนะครับ ถักสร้อยลายเปียนะครับเนาะ สิใส่ดึงเชือกมาครับ จักสองเส้นนะครับเนาะ เส้นยาวประมาณจักวานะครับเนาะ ประมาณวากว่านิดๆ โอ้ ใส่ละ หาส้นเชือกบ่เจอ <laughs> ตายแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ คือการดึงเชือกแล้วบ่พับส้นเชือกหมายไว้นะ มันหายาก อ่ะ นี่เจอแล้วนะครับ ดึงมานะครับ ประมาณจัก ให้มันได้ความยาวเชือกนะครับ ประมาณจักวา วานิดๆนะครับ วานิดๆ วานิดๆ ดึงมาสองเส้นครับ ดึงมาสองเส้นแล้วก็มาตัดนะครับ ดึงมาสองเส้นแล้วก็มาตัดนะครับเนาะ เพื่อที่เราจะถักรังดุมตัวนี้นะครับ ถักรังดุม ได้สองเส้นแล้วเราก็มาโฮบใส่กันนะครับเนาะ ครับ นี่มันสิลื่นกันนิดนึงนะครับ บ่เป็นหยัง พอได้จั่งซี้เสร็จนะครับ เราก็มารวบให้เป็นสี่เส้นนะ พับทบครึ่งนะครับเนาะ นี่ทบครึ่ง นี่ครับ ทบครึ่ง หมายไว้ก่อนนะครับ พอทบครึ่งแล้ว พอได้ทบครึ่งแล้วนะครับเนาะ เราก็เอา ดึงมานะครับ แยกออกมาหนึ่งเส้นนะครับ แยกมาหนึ่งเส้น นี่ พอแยกมาหนึ่งเส้นแล้ว เราก็ พอแยกออกมาได้หนึ่งเส้นนะครับ เราก็เอามา เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง แยกมาได้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วเราก็เอามาสอดข้างล่างนะครับเนาะ แล้วเอานี่สอดเข้ามาจั่งซี้ครับ ดึงมานะครับเนาะ ประมาณนี้ พับไว้เนาะ นี่ครับ พอได้ลักษณะนี้แล้ว เราก็มาเริ่มถักนะครับ เบิ่ง อันนี้ปุ๊บ เส้นนี้มันสิซี้โค้งขึ้นมา เราก็ถักนะครับ สอด ก็สอดมานี่ปั๊บ ถักดึงมานะครับ บัดนี้เราก็กลับขึ้นมาข้างบน สอดมาจั่งซี้คือเก่านะครับ สอดบนสอดล่างนะครับ สลับกันไปนะครับ ประมาณนี้ อย่าหลงนะครับ <laughs> คันหลงนี่บิดแรงแงงเลยแหละครับนี่ สอดบนแล้วก็สอดล่างนะครับ สลับกัน จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะของการถัก ขึ้นรังดุมนะครับเนาะ ประมาณนี้ เฮ็ดไปจนมันพอนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ย ก็ค่อยเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็ชินไปเองนะครับเนาะ นี่ ประมาณนี้มันได้จักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เราก็มาเฮ็ดฝั่งนี้บัดนี้ เราก็มาเฮ็ดจักครึ่งหนึ่งนะครับ ได้แล้วเราก็มา ฝั่งนี้มันขึ้นมานี่ เราก็เอาขึ้นมา นะครับ ก็ดึงไป สับกันไปครับ สับกันไป สับกันมาเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ถ้าฮู้ว่าผิดก็แก้นะครับ เฮาสังเกตได้ง่ายๆ ดอกครับ มันสิแตกต่างกันเลยล่ะ คันเฮาคิดว่าสิดึงผิดอะ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ค่อยเฮ็ดไปนะครับ นี่คือการถักรังดุมนะ อีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับสร้อยเส้นเล็กนะครับเนาะ เส้นน้อยนะครับ อยู่บ้านนะครับ เฮาถัก ลางเทื่อเฮานั่งถัก เฮาอยู่ว่างก็ถักครับ ถักไว้ใส่ให้ลูกให้หลานนะครับ ใส่ก็ได้ หรือเจ้าของใส่ก็ได้ครับ ก็สวยงามครับ ใส่เฮ็ดไปเฮ็ดมา ผมว่ามันจะกลายเป็น มืออาชีพได้เลยครับ มันจะสามารถเฮ็ดนำ ไปขายได้เสยพู้นแหล้วนะครับ เฮ็ดจากได้เฮ็ดเป็นงานอดิเรกเฮ็ดผ่อนคลายครับผ่อนคลายอารมณ์หรือคลายเหงานะครับเนาะ ผู้ใดอยู่ผู้เดียวนะครับอย่าปล่อยให้สมองว่างนะครับเนาะนี่ เฮามาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ เฮ็ดจั่งซี้กันนะครับไปเรื่อยๆนะครับนี่ พอได้ประมาณนี้แล้วครับ รังดุมก็สิ ประมาณ กระดุมนะมาเฮามาวัดนะครับวัดจากกระดุม นี่ ใส่ได้พอดี พอได้พอดีจั่งซี้เสร็จปุ๊บแถมจักหน่อยนะครับ แถมอีกจักอันนี่พอได้ลักษณะสิเสร็จนะครับ เราก็วาง เรียบร้อย เอาออกนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับความยาวก็สิอยู่ประมาณ น่าจะ3เส้น3เส้นกว่านะครับ เดี๋ยวผมวัดก่อนนะครับ ประมาณ3เส้นครึ่งนะครับ3เส้นครึ่งนะครับ พอได้ลักษณะจังซี่แล้วนะครับมาดึงจังซี่ นี่นะครับ พอได้จังซี่เสร็จนะครับก็แบ่งนะครับ แบ่งเชือก เนาะแบ่งเชือก ครับ แบ่งเชือกได้นะครับเนาะ พอแบ่งได้จังซี่เสร็จนะครับ เราก็จับนะครับเนาะ เส้นเชือกนะครับ มาไขว้กันนะครับ เหมือนกันครับเหมือนกันที่ คลิปเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านั้นนะครับเนาะนี่ไขว้กันจังซี่เสร็จนะครับ บัดนี้เราก็อันนี้มาไขว้กันนะครับ ไขว้กันขึ้นนี่ครับ ดึงไขว้กันก่อนนะครับจับดีๆนะครับมัน จับให้มันนะครับเอาก่อนแล้วก็ไขว้กัน มันเป็นลายไขว้ครับเอาง่ายๆเอาง่ายๆก็คือลายไขว้กันนะครับแต่ว่าไขว้ให้ถูก นะครับประมาณนี้นะครับดึง เวลาดึงนะครับ นะครับ ดึงให้อยู่ลักษณะจังซี่นะครับ มันจังสิแน่นนะครับ จะดึงจังซี่คันดึงจังซี่บ่แน่นต้องจังซี่ครับ แล้วก็ ซับกันไปกันมานี่ครับ ให้ดึงประมาณนี้นะครับ เฮ็ดไปนะครับนี่ ซับกัน ไขว้กันไปกันมานะครับเนี่ยไขว้ให้ถึกนะครับ ไล่ไขว้หรือลางคนก็เอิ้นไล่เปียนะครับลางคนก็เอิ้นไล่ไขว้นะครับเนาะ ประมาณนี้ นี่ครับอันนี้ก็คือการถัก เป็นรังดุมนะครับ นะครับเฮ็ดไปจังซี่ครับเฮ็ดถักไปเลยนะครับ นี่ครับถักไปเรื่อยๆนะครับรังดุมถัก จนว่าเขาได้ความยาวครับได้ความยาวจาก แรกๆก็ถักจาก18หรือ20นิ้วนะครับความยาวนี่สิวัดจาก วัดเริ่มต้นเลยนะครับเนี่ยถักไปเรื่อยๆแล้วก็วัดเริ่มต้นเลยครับเอาความยาวจาก18นิ้วนะครับ18นิ้วสิพอดีนะครับหรือว่าผู้ใดนั่นเนี่ยก็20นิ้วนะครับจาก20นิ้วก็สิพอดี18 20สร้อยลายเนี่ยนะครับสิมีอยู่ ความยาวสิเริ่มต้นอยู่ที่นะครับนะ16 17 18 19 20นะครับที่อยู่พอดีนะครับเนาะกับการห้อย เบื้องนะครับนี่ลักษณะประมาณนี้ ถักไปเรื่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวสั่งก่อนสิผ้ามานะครับแบบเป็นการถักทับเนาะ ถักทับลายครับ สิถักทับ นี่ สิผ้าถักทับเลยสิผ้ามาสานห่วงติดกันจังซี่นะครับบัดทีนี้นะเนาะเอาไว้เป็นคลิปหน้า นะครับ เป็นจังไดได้ครับพี่น้อง กับการถัก นะครับห่วงรังดุมนะครับเนาะกะ ท้ายคลิปนี้สั่งก่อนกะหวังว่า พี่น้องนะครับท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับเนาะกับ การถัก ห่วงรังดุมนะครับ ก็ตามที่เฮ็ดตามที่ผมพาเฮ็ดไปนะครับเนาะแบบ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดให้มันเข้ามือถนัดมือนะครับแล้วพอ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับเนาะถักแล้วแล้วเดี๋ยวช่างกร ถักเป็นเส้นที่แล้วแล้วเดี๋ยวช่างกรจะพามาถักทับนะครับวิธีการถักทับ ถักให้มันสวยงามครับหรือว่า ผู้ใดที่มักเรียบๆโล้นๆก็ถักจังสีเลยก็ได้นะครับเนาะก็ใส่กระดุมใส่รังดุมได้ปกติเลยนะครับ เอาห้อยแบบธรรมดาเรียบๆจังสีก็เฮ็ดได้เก๋ไปอีกแบบนึงนะครับเนาะ สำหรับ สายสร้อย เส้นเล็กๆเนี่ยสิสามารถห้อยได้หลายอย่างครับแล้วมันบ่ใหญ่บ่เทอะทะนำ วงรังดุมนะครับเนาะสังกรกะ เลยนำมาฝากมาตอนนะครับแนวทางวิธีการถักการเฮ็ดนะมาเป็น เอาเป็นงานอดิเรกครับ เอาเป็นงานอดิเรกก่อนนะครับเป็นงานอดิเรกงานเสริมหรือว่างานที่แบบนั่งเฮ็ดนะครับถักให้ลูกให้หลานนะครับบางครั้งนะครับมันอาจจะนำสู่อาชีพ ก็เป็นได้นะครับนะซุมื้อนี้มัน งานการเฮ็ดมันก็หายากนะครับแล้วก็ลำบากในการอยู่นะอันนี้สามารถเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดผ่อนคลายเข้าไปนะครับเนาะแล้วก็อุปกรณ์ก็บ่ได้หลวงหลายอย่างมากมายนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับเนาะสังกรก็เลยนำมานะครับ ฝากมาตอนนะครับแนวทางในการถัก นะครับตามที่สังกรเฮ็ดมาสังกรก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับได้เฮ็ดนะครับ ก็ ฝากไว้ครับแล้วก็ ท้ายสุดนี้นะครับเนาะสังกรก็ขอฝากนะครับเนาะ ท่านผู้ชมนะครับช่างกรเป็นช่างเลี่ยมพระนะครับเนาะเป็นช่างเลี่ยมพระเป็นช่างถักเชือก เทียนนะครับแล้วก็ อยู่ หน้าครับ อยู่หน้าช่างกรกะเฮ็ดงานนะครับก็มีรายได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้แบ่งปันความรู้เทคนิคต่างๆให้พี่น้องได้รับชมทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ ทางช่อง Facebook นะครับเพจ Facebook นำนะครับ ก็ถ้า พี่น้องท่านใดนะครับเนาะก็สนอกสนใจก็ ติดต่อสั่งก่อนได้ครับทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะ061นะครับ741 9445นะครับ หรือ LINE ID นะครับเนาะ KORN นะครับเนาะ9445ครับหรือจะเป็นทั้ง Facebook ก็ได้นะครับเนาะ สุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์ครับผม ก็สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะกะบ่มีหยังหลายครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็หมานหมานนะครับนะหมานเงินหมานทองหมานโชคหมานลาภสุขผู้สุขคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงแบบ ออร่าออร่านะครับเนาะยิ้มไว้เถิดนะครับ สิ่งที่มันจะเกิด เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเฮานะครับอันใด ดี เฮากะสาธุรับเอานะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สั่งก่อนกะ ไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวมีต่อกันคลิปหน้าเรื่อยๆครับกะเอ็ดเป็น อันใดที่สั่งก่อนเคยเฮ็ดนะครับหรือเฮ็ดแล้วกะเสียมาแบ่งปัน นะครับ สุผู้สุคนนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ